เดี๋ยวเราจะพามาชมชุดแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้า มารีวิวกัน ทั้งเซตนี้นะคะ แม็ก 18 แม็ก 18 จับคู่ยางกับเลนโซ่ค่ะ เป็นยางของเลนโซ่เลย อันนี้เขากวาง เขากวาง 6 รู ดีแม็กใส่ได้ เลนโซ่ทั้งนั้นเลยนะ ยางเลนโซ่ มาดูกัน อันนี้ TE 37หยอดแดง TE 37หยอดแดง สีชาสวยมาก สวยทุกตัวเลย E แบนหยอดแดง 5 รูนะคะ รีโวสนใจทักได้ค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะคุณลูกค้า 2 4 5 4 5 18 ยางเลนโซ่นะคะ D1 SP เลนโซ่ยางมีรับประกันนะคะ คุณลูกค้า รับประกัน 6 เดือน เหยียบตะปู เอาเส้นใหม่ไปได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ไม่ปะนะคะ รับเส้นใหม่ได้เลยหน้าร้านเลยค่ะ คุณลูกค้า รับประกัน 6 เดือนนะคะ ย้ำรับประกัน 6 เดือน เคลมได้ใหม่ ไม่ปะได้เส้นใหม่ค่ะ สนใจโทรเลยนะคะ 074 393 676 ร้านเปิดบริการทุกวันค่ะ 7 โมงครึ่งถึง 17.30 นะคะ ทุกวันทำการค่ะ